ประชากรเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเกินมากกว่า20%ลูกมากจะยากจนต้องเอาออกจากสมองคนไทย
เด็กเกิดใหม่ประเทศไทยลดน้อยลงเข้าขั้นวิกฤต จากมีเด็กเกิดไม่ต่ำกว่าปีละ1 ล้านคน เหลือเพียง 485,085 คนต่อปีหายไปถึง 500,000 คนต่อปี หากเป็นเช่นนี้ในอีก 60 ปีข้างหน้าจะเหลือประชากรไทยเพียง 33 ล้านคนเท่านั้น เพราะอะไร ทำไม สาเหตุสำคัญของเด็กเกิดใหม่ลดน้อยลง มาจากปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาและสิ่งแวดล้อม ที่ไม่เอื้อต่อการมีลูกและสาเหตุเหล่านี้สามารถส่งผลต่อสุขภาพ ทำให้เกิดปัญหาภาวะมีบุตรยากตามมาได้อีกด้วย แล้วจะแก้วิกฤตเด็กเกิดใหม่ลดน้อยลงนี้ได้อย่างไร
ถ้าเราไม่เพิ่มฐานประชากรหรอกครับ เราจะแข่งขันกับใครไม่ได้
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงลีลาดาอัมพวานะคะ เป็นสูติแพทย์โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลคลินิกส่งเสริมการมีบุตรด้วยค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็จะเห็นว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยลดลงเป็นจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องไลฟ์สไตล์ นะคะของคนในยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนไป ภาพเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้พร้อมเรื่องการมีบุตร หรือแม้แต่ผู้ที่พร้อมในการมีบุตร แต่ว่าเกิดภาวะมีบุตรยากเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคลินิกเนี้ยจุดประสงค์ที่เกิดขึ้นมา เพื่อให้บริการผู้ที่มีภาวะมีบุตรยาก หรือว่าผู้ที่ต้องการมีบุตรนะคะ และทำให้เข้าถึงการบริการง่ายคลินิกนะคะ
ทางขึ้นค่ะ
ก็จะเริ่มให้ตั้งแต่การให้บริการให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำในคู่สมรสที่ต้องการมีบุตรนะคะ แล้วก็รวมถึงเจาะเลือดตรวจร่างกาย ตรวจปากมดลูกด้วยนะคะ ในผู้ที่มีภาวะมีบุตรยาก ทางคลินิกก็มีการหาสาเหตุ แล้วก็แก้ไขภาวะมีบุตรยากให้ด้วยค่ะ ข้อแรกนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้มีประโยชน์ ควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็งดพวกการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ต่างๆค่ะ ข้อ 2 ก็คือเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ โดยการกินโฟลิก 0.4 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ข้อ 3 ในผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการตั้งครรภ์ค่ะ ข้อ 4 ไม่รับประทานยาสมุนไพรหรือว่า อาหารเสริมอื่นๆนะข้อ 5 นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 5 วัน อย่างน้อย 30 นาทีต่อครั้งค่ะ ในคู่สมรสใดนะคะ ที่ปฏิบัติตาม 5 ข้อนี้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีบุตร พร้อมทั้งมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมออย่างน้อย 2 ครั้งต่ออาทิตย์ เป็นเวลา 12 เดือนแล้ว แล้วก็ยังไม่มีบุตรอีก แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะเข้าเกณฑ์ภาวะมีบุตรยากแล้วค่ะ หากคู่สมรสท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องการมีบุตร ทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา มีคลินิกส่งเสริมการมีบุตร โดยต้องลงทะเบียนก่อนเข้ารับบริการทางช่องทางด้านนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้สะดวกเดินทางมาที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา สามารถเดินทางไปที่สถานบริการสุขภาพใกล้บ้านเพื่อรับคำปรึกษาและคำแนะนำได้ค่ะ คลินิกส่งเสริมการมีบุตร เปิดบริการทุกวันพุธ เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่ชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ แต่ว่าอย่าลืมลงทะเบียนก่อนเข้าบริการด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับบริการคลินิกส่งเสริมการมีบุตรใน 20 คู่แรก ทางโรงพยาบาลมอบแพ็กเกจตรวจสุขภาพเพื่อเตรียมพร้อมการมีบุตร โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วพบกันที่คลินิกส่งเสริมการมีบุตรนะคะ บ๊ายบายค่ะ